ครับ ผมโชค ดั้มซิ่งครับ ก็ทีมงานหกล้อวิ่งด้วยครับ แล้วก็ผมก็จมนะครับ สบายสบายสบายครับ นะครับล็อกกี้สีน้ำเงินก็ไปแล้วครับ พี่มืดครับ ตัวแดงก็ เรียบร้อยครับ ลูกหมากเกียร์หลุดครับ นู่นครับ ฮิโน่ครับ
ได้แล้ว
อันนี้เครื่องอะไร เจ็ด อี ป่ะ
ไหนพี่เบียร์
เออ พี วี
เจ็ดสี่มั้ย
เจ็ด ซี เหรอ
เจ็ดสี่หรือแปดสี่ เครื่องธรรมดา
บอก
เอาไอ้ใส่
ร้อยเจ็ดห้า
ใส่ว่าสองสองสิบไม่ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เปิดซ่องเตะ
ร้อนใช่ปะ ไปครับเนิบๆครับ อ่ะรถรอ
อันนี้มันเจ็ด
เนี่ยคันนี้ เจ็ด อี เขาดูลุงเผาจมให้ดูนะ เออ เนิบๆแบบ ครับ เจ็ด อี ครับมาดูพลัง เจ็ด อี ครับ ว้า เรียบร้อยเลยครับ โอ้ สาม เอ็ม เขาได้เที่ยวหนึ่งแล้วอ่ะ ดูพลัง เจ็ด อี ครับ
แม่งสองไม่ใช่สี่เลยว่ะ
เจ็ด อี ครับอู่สงวนศักดิ์ครับผม อันนี้ ว้าวว้าว อู่สงวนศักดิ์ครับ ไปแล้ว ครับล็อกไม่มีวันตายครับ นี่ก็ถ้าใครยังจำได้ครับ หนูม่วงครับ อ๋อสู้ ช่างอาการเป็นไงครับช่าง <laughs>
คิดถึงบ้าน เออเจ็ดเที่ยววันเดียวเจ็ดเที่ยว
น่าจะไม่ถึงนะ โอ้ถ้าเที่ยวนี้
ไม่หกเอ๊ะ
เที่ยวเที่ยวนี้ไปไปพ้นก็เจ็ดแล้ว งั้นจอดนอนต่อนะว่างั้น <laughs> ปีนเหรอหรือเอาน็อตพอดี
ปิดเลย
ปีนเลย
ปิดนิดเดียวไม่ได้ปิดเยอะให้แต่มันอยู่ ไม่
น้ำดันมากเลย
เดี๋ยว
ว้า ช้างมาแล้วครับ กระเดา ร้อน มาแล้วล็อกไม่มีวันตาย
ไม่มีน้ำไหล
นู่นไปล้างมือที่รถนู่นอ่ะก็ น่ะน้ำน้ำแอร์ข้างหน้า ตตตตานต้อมเด็กสมบูรณ์ <laughs> เอื้อเอื้อเอื้ออู้ อู้แรงเว้ยว้า
ก็ไงเนี่ยก็
รอไม่ครู
แล้วตั้นใครก่อนนี่
ต้องไปดันทางขึ้นก่อน ไม่งั้นมาดันคันนี้คันนี้ขึ้นไม่ได้อีกไปจมตั้งนั้นอีก ครับ สาม เอ็ม มาแล้วครับ เขาไปเทที่เดียวกันกับเราบ่ ใช่เหรอ
ไม่ทันกันเฉย
อ๋อ มาแล้วครับหนูม่วงเออเออ เออ เนี่ยรู้จักวนนะรู้จักวนด้วย เออ รู้จักวนด้วย มันแมนหมดละหัวหน้าหกล้อกับสิบล้อลบกันทางเดียว เออเออเออโดดเป็นกบเลย ครับแมคโครมาแล้วไปคันนู้นก่อนนะคันนู้นก่อนนะ ถ้าถ้าถ้าเป็นรุ่นหกเข้ารุ่นหกอย่างเงี้ยแหละ <laughs> น่าเต่าเต่าโอ้กระต่ายกระต่าย เออเหยียบเหยียบเหยียบ แรงครับแรงแรง เออ ไปแล้วครับ